สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดวันนี้ มาตามอัปเดตในส่วนของเรื่องราวของมันสำปะหลังกันต่อนิดนึงนะครับ ก็ช่วงนี้สวนทางกับอ้อยนะครับในส่วนของ มันสำปะหลังถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันนะครับ ที่ราคามันขยับขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะโซนที่เป็นจังหวัดหลักๆที่เป็นแหล่งมันใหญ่ๆนะครับทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชัยภูมิอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์ จังหวัดเลยจังหวัด สกลนครนะครับโซนนี้มันปรับราคาขึ้นต่อเนื่องเราเดี๋ยวเรามาดู สาเหตุว่าทำไมขึ้นแล้วก็ทิศทางจะไปยังไงต่อในช่วงเดือนหน้านะครับเดี๋ยววันนี้สอเกษตรวันหยุดจะมา เล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็สำหรับสอเกษตรวันหยุดได้รับการสนับสนุนจากฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับมีคุณสมบัติพิเศษเป็นสารช่วยเป็นฮอร์โมนฉีดทางใบนะครับฉีดได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันสำปะหลังข้าวยางพาราปาล์มน้ำมันหรือว่าข้าวโพดหรือพืชทุกชนิดนะครับ ใช้ควบคู่กับ ปุ๋ยหลักก็คือ เอ็น พี เค นะครับเป็น สารที่ฉีดทางใบทำให้พืชแตกใบได้ดีนะครับมีสารพิเศษก็คือสารช่วยให้แตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มกรดฮิวมิกนะครับ หนึ่งซองฉีดได้ สามถึง ห้าถึงสิบ ไร่นะครับฉีดได้ตั้งแต่ช่วงที่เขาแตกใบถ้าเป็นมันสำปะหลังก็ประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าอ้อยก็ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ มีราคาพิเศษให้สำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นสท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี สเกษตรวันหยุดนะครับเป็นโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งซองปกติห้าร้อยบาทนะครับก็จะลดเหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับมีค่าส่งสามสิบบาทถ้าสั่งหนึ่งซอง หรือว่าถ้าสั่งตั้งแต่สองซองขึ้นไปก็ฟรีค่าส่งนะครับ แนะนำให้ท่านผู้ชมเอาไปทดลองใช้ดูสัก หนึ่งถึงสอง ซองแล้วก็ถ้าได้ผลดีค่อยกลับมาซื้อต่อนะครับเรามีราคาพิเศษ ห้าซองเหลือแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาท แล้วก็ถ้าสั่งซื้อสิบซองก็จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากซองละห้าร้อยนะครับ ก็เป็นการสัมมนาคุณให้กับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี สเกษตรวันหยุดร่วมเฉลิมฉลองครบรอบผู้ติดตามแสนที่สี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะสแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่าโทรสั่งซื้อได้จากเบอร์ตรงนี้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า ศูนย์ สาม แปด เก้า หก หรือสแกนไลน์สั่งได้เลยนะครับบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็สามารถรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านเพจก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ แค่แจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรในจัดส่งในการจัดส่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ สถานการณ์ราคามันนะครับตามที่พาดหัววันนี้ราคายังขยับขึ้นต่อเนื่อง ตรงนี้ มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเป็นข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยในเรื่องของราคา แป้งมันนะครับ ทั้งราคาในประเทศและก็ราคาส่งออกตั้งแต่ช่วงเดือน สิงหาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงช่วงเดือนปลายช่วงปลายเดือน พฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะครับปีสองพันยี่สิบห้า ก็จะเห็นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยราคาอยู่ที่ สิบสามบาทห้าสิบ นะครับ ราคาในประเทศราคาส่งออก สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็พอ เดือน กันยายนนะครับราคาถอยลงมาอยู่ที่ สิบสามบาทสี่สิบ นะครับในขณะที่ราคาส่งออกก็ถอยลงมาเหลือแค่ สี่ร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน หลังจากนั้นก็คงที่มาตลอดจนกระทั่งเริ่มเข้าสู่ช่วงเดือนตุลาคมนะครับราคาขยับขึ้นนะครับกลับมาเป็น สิบสามบาทสี่สิบห้า สตางค์ในขณะที่ราคาส่งออกก็ยังคงขยับขึ้นมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ พอช่วงประมาณ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมราคาขยับขึ้นนะครับราคาแป้งมันในประเทศเป็น สิบสามบาทห้าสิบ ราคาส่งออกเช่นเดียวกันนะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน หลังจากนั้นพอช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับราคาขยับขึ้นมาสิบ สิบสตางค์เลยนะครับขยับขึ้นมาแรงพอสมควร ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนราคาแป้งมันสำปะหลังในประเทศนะครับอยู่ที่ สิบสามบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่ราคาส่งออกก็ขยับขึ้นพรวดมาเป็น สี่ร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอช่วงสัปดาห์สุดท้าย สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ก็คือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนคือสัปดาห์นี้นะครับ ราคาก็ขึ้นต่อนะครับเป็น สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ในขณะที่ราคาส่งออกเช่นเดียวกันครับขยับขึ้นเป็น สี่ร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่เป็นขาขึ้นนะครับถ้าดูจากตรงนี้ ปกติเวลาเราดูภาพรวมขาขึ้นเนี่ยมันมีสององค์ประกอบองค์ประกอบแรกถ้าดูระยะยาวก็คือในเรื่องของการส่งออกนะครับ ถ้าเราส่งออกได้เยอะแล้วก็ราคาส่งออกดีเนี่ยตรงนั้นถือว่าเป็นทิศทางการขึ้นในภาพรวม จะขึ้นยาวนะครับ หรือบางพื้นที่จะขึ้นลงตามรอบระยะสั้นนะครับก็คือขึ้นลงในช่วงที่ของออกน้อย อย่างเช่นในรอบเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่ปรากฏว่าเกิดของขาดแคลนครับทำให้ราคาบางพื้นที่พุ่งขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับซึ่งจะต่างจากข้อมูลของ สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ราคาแป้งมันใกล้เคียงกันนะครับทั้งราคาส่งออกแล้วก็ราคาในประเทศนะครับอยู่ที่ สิบสามบาทสี่สิบ ถึง สิบสามบาทหกสิบ สตางค์ ส่งออกก็ สี่ร้อยสี่สิบ ถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันแต่จะน้อยกว่าในส่วนของสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ แต่อยากให้ดูในส่วนของราคา มันเส้นนะครับราคามันเส้นยังอยู่ที่หกบาทถึงหกบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่ราคาส่งออกสองร้อยสิบถึงสองร้อยสิบห้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ตรงนี้ราคานิ่งนะครับราคามันเส้นต้องยอมรับว่าปีนี้ มันเส้นส่งออกได้ทะลุเป้ามากกว่าแป้งมันนะครับถ้าเทียบกับแป้งมันปีนี้มันเส้นส่งออกได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าไฮซีซั่นของฤดูกาลมันเส้น หลายๆท่านก็จะเริ่มตากมันเส้นมาขายนะครับตอนนี้ราคาหัวมัน หัวมันสดนี่ราคาอ้างอิงยากนะครับเพราะว่าภาพรวมราคาทั่วประเทศจะไม่เท่ากันอย่างท่านผู้ชมที่อยู่โซน กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีราคาจะต่ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นราคา ภาพรวมนะครับตรงนี้น่าจะอ้างอิงราคาที่โคราชนะครับมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทห้าถึงสองบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ก็ถือว่าให้เห็นนะครับถ้าดูจากข้อมูล สมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยแสดงให้เห็นว่า ราคาส่งออกของแป้งมันนี่ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับ การส่งออกและก็รวมทั้งในช่วงนี้เรามีการขยายตลาดออกไปยังต่างประเทศค่อนข้างจะเยอะ ส่งผลทำให้ อนาคตมันสำปะหลังค่อนข้างจะน่าจะมองว่าเป็นขาขึ้นนะครับในช่วงนี้ หลังจากที่ขาลงลงไปหนักในช่วงประมาณเดือนพฤษปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่อง หกแปด นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของราคาในโซนที่ มันราคาแพงที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ก็ มีการปรับฐานลงมาห้าสตางค์นะครับตรงนี้ ราคาอัปเดตในช่วงสัปดาห์นี้ของบริษัทชัยภูมิสตาร์ทนะครับอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งน่าจะเป็นโรงแป้งที่รับซื้อมันในราคาสูงที่สุดนะครับ ก็อัปเดตราคาล่าสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในขณะที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ ต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อเป็นมันรวมอยู่ที่ สองบาทยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ภาพรวมในปีนี้ในส่วนของ โรงแป้งหลายๆโรงก็เริ่มมีการปรับราคาขึ้นมาบ้างแล้วในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากที่สัปดาห์ก่อนราคาขยับลงไปนะครับราคาย่อลงไปประมาณห้าตังค์ ปีนี้โซนแถวทางด้านจังหวัดอุดรธานีนะครับ อุดรธานีโซนที่อยู่ติดกับขอนแก่นอยู่ติดกับกาฬสินธุ์ครับโซนตรงนั้นซึ่งเป็นแหล่งปลูกมันสำปะหลังค่อนข้างจะเยอะเนี่ย ก็มีการปรับราคาขึ้นมาสัปดาห์นี้ปรับขึ้นมาห้าสตางค์นะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วปรับลงไป ห้าสตางค์ ก็ยังมองว่าถ้าเทียบในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังถือว่ายังคงเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดี สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ หลายๆท่านปีที่แล้วหนีจากปลูกมันไปปลูกอ้อยนะครับปรากฏว่าปีนี้เปิดราคาอ้อยขั้นต้นมานี่ขาดทุนตั้งแต่ยังไม่ได้ตัดนะครับก็ หลายท่านนะครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัด หนีจากปลูกมันไปปลูกอ้อยพอราคาอ้อยออกมาในขณะที่สวนทางกับราคามันที่ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ก็ถือว่า เป็นทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับแล้วก็ สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยที่เผยแพร่ข้อมูลทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดนะครับในการก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม แสนที่สี่นะครับแล้วก็หลายๆท่านก็ สั่งซื้อในส่วนของฮอร์โมนช่วยฮอร์โมนฉีดทางใบส.เกษตรนะครับเอาไปทดลองใช้ได้ผลก็กลับมา สั่งซื้อเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากนะครับเราก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ